เดี๋ยววันนี้จะมา เก็บต้นมะพร้าวทะเลทรายครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ของ cactus จะเอาไปขยายพันธุ์ คือเอาไปย้ายกระถาง เดี๋ยวจะสอนวิธีย้ายกระถางว่าเวลาย้ายกระถางของมะพร้าวทะเลทรายต้องทำแบบไหน เรามาเก็บจากต้นตรงนี้กันนะครับ นี่มันขึ้นอยู่ตรงนี้ ค่อยๆดึง ต้นนี้มันจะไม่แน่นเท่าไหร่ ค่อยๆดึงมันออกมาให้รากมันออก โอเค ได้ออกมาแล้ว มา ได้มาแล้ว เดี๋ยวไปดูวิธี ย้ายลงกระถางกันครับ ว่าทำแบบไหนได้บ้าง นะ โอเค หลังจากได้ต้นมาแล้วครับ มันจะมีทั้งใบแล้วก็ทั้งรากอยู่ ในการที่จะลงกระถางใหม่ ตัวใบพวกนี้นะครับ ตัดออกให้หมดเลย ไม่ต้องเหลือมันไว้ ตัดออกให้เกลี้ยงเลย กลิ่นของยางมันจะออกหอมๆครับ บางคนจะบอกว่าเหม็น แล้วก็ตัวรากเห็นไหมครับ นี่มันจะออกไปหมดเกลี้ยงเลย ดู แล้วก็ลากเล็มออก ประมาณหนึ่งนะครับ เล็มออกไว้ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งที่เก็บมาเนี่ย ต้นนี้ เล็มออกให้หมดครับ ไม่ต้องเหลือเลย เพราะถึงเวลาพอเราเอาไปลงใหม่เนี่ย มันจะได้ไม่เสียเวลาในการที่ไปซ่อมบำรุง กับตัวใบ เห็นไหมครับนี่ ไม่เหลือเลย ตัดให้ดู3ต้น เก็บมา3ต้น แต่จริงๆวันนี้จะปลูกอยู่ประมาณสัก15-16ต้น โอเคนี่ ดูชัดๆนะ เป็นหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีเอาลงใส่กระถางกันว่าลงแบบไหน ขั้นตอนลงกระถางเราก็เตรียมดินใส่ในกระถาง อันนี้มันจริงๆมันไม่ใช่ดินนะ มันเป็นใบก้ามปู ใบก้ามปูที่เราเอามาบดละเอียดผสมกับพวกเพอร์ไลท์ แล้วก็รองก้นด้วยหินภูเขาไฟ เพื่อให้การระบายน้ำของ ตัวดินเนี่ยมันระบายเร็วที่สุด เพราะว่าพวกนี้มันไม่ชอบอุ้มน้ำ มันเป็นต้นไม้ที่ว่าแค่ให้อยากให้น้ำมันผ่านระบบรากเฉยๆ ก็เตรียมดินเตรียมอะไรแต่ก็แค่ ใส่ต้นไม้ลงไปครับ ใส่ลงไปเอารากให้ไป อย่าให้จมโคลนครับ ให้มันลอยๆนิดนึง เพราะว่า เราจะใช้ตัว กรวดเล็กๆ หรือว่าใช้ทรายก็ได้ในการกลบหน้าดิน พวกทรายกับพวกกรวดเล็กๆเป็นตัวที่ช่วยพยุงไม่ให้ต้นมันล้ม
I don't want to be corrupted like last time.
ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ได้ประมาณนี้ หลังจากนี้เสร็จอันนี้คือขั้นตอนที่สำคัญนะครับเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ปลูกบอนไว้ด้วย พาไปดู พอเราทำขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้เสร็จก็คือ ต่อไปก็คือเอามาแช่น้ำ ในกระบะไดโซะอย่างนี้นะครับเอามาแช่น้ำไว้ อย่างน้อยๆคือ 2-3 วัน พอแช่ได้แล้วเนี่ยใบมันจะแตกออกมาใหม่ลักษณะนี้ ให้ดูต้นนี้ก็ได้ต้นนี้สวย นี่คือใบมันจะแตกออกมาใหม่ เห็นไหมครับ แต่ต้องแช่น้ำนะครับต้องแช่น้ำไว้ประมาณ 2-3 วันเพื่อให้ดินมันดูดน้ำขึ้นไป มันจะได้มีความชื้นอยู่ในดินหลังจากนั้นแล้วก็คือเอาออกมาตั้งไว้ปกติอยู่กลางแดดได้เลยเอาไว้กลางแดดได้เลยครับแล้วก็รดน้ำธรรมดา วันละครั้งหรือว่าวันเว้นวันก็ได้ ใบมันจะเริ่มแตกออกมาปกติ แล้วก็ต้นไม้มันก็จะออกมาใบออกมาสวยครับนี่คือการ ที่ลองผิดลองถูกนะครับพอมาลองทำดูแล้วอ๋อมันออกมาสวยแบบนี้ หลายๆต้นครับ เนี่ยดูต้นนี้ เมื่อกี้มันใบยาวนี่ใบกลม
I found a secret.
ครับ นี่ใบเพิ่งแตกออกมาใหม่ หลังจากเอาขึ้นจากน้ำได้ประมาณ3วันใบก็เริ่มแตกแล้ว ดูใบหน่อย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองกันต่อไปเรื่อยๆครับหลายๆแบบ ว่าออกมาแล้วจะ แบบไหนออกมาเดียวกันแต่ว่าลองแบบนี้แล้วว่ามันออกมาดีครับ เดี๋ยวดูปุ้มปุ้ยครับสวยมาก โอเคครับ